ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำอย่างไรให้เราสามารถเลิกนิสัยไล่ล่าความรักพยายามมากจนเกินไป เพื่อที่จะไขว่คว้าความรัก พยายามจะพิสูจน์ตัวเองให้กับคนที่เราชอบ คนที่เรารัก ให้เขามารับรักเรานะครับ บางคนก็ไปร่ำเรียนตำรานะครับ อ่านหนังสือจิตวิทยาเพื่อศึกษาจะหาวิธียังไงให้อีกฝ่ายมัดใจเราได้นะครับ ไม่ว่าเราจะใช้วิธีการอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายก็คือการพยายามจะหาความรักจากคนอื่นๆ ด้วยเทคนิคต่างๆ ที่เพื่อนๆร่ำเรียนมานะครับ สุดท้ายแล้วมันก็คือการไล่ล่าความรักอยู่ดี แต่วันนี้จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถมีความรักได้ โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานของการวิ่งไล่ล่า วิ่งไล่ตามความรักเลย ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีการนะครับที่ผมได้ใช้เยียวยาตัวเองและตกผลึกกับตัวเอง เป็นวิธีการที่ผมช่วยเพื่อนๆในคลาส Golden Love Magnet นะครับ เปลี่ยนจากวิธีการวิ่งไล่ตามความรักให้เป็นพลังงานของการ attach หรือว่าดึงดูดความรักเข้ามาแทน ผ่านการเป็นพลังงานที่ดีกับตัวเองครับ เวลาที่เราตกหลุมรักใครสักคนหนึ่ง เราไม่ได้ตกหลุมรักผ่านสเปคที่เราเขียน ผ่านความคิดวิเคราะห์ที่เราเคยคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะชอบคนแบบนี้นะ เราน่าจะชอบคนลักษณะแบบนี้นะ จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ เราเลือกแฟน เลือกคนที่เราชอบผ่านระบบร่างกายของตัวเอง ซึ่งระบบร่างกายของเราเนี่ยมันแสดงออกผ่านความรู้สึก นะครับ ร่างกายของเราเนี่ยแสดงออกผ่านความรู้สึก เวลาที่เราชอบใครสักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มตี๋ขาวหล่อสวย หน้าอกใหญ่ หุ่นดี ทั้งหมดทั้งมวลครับ ล้วนแล้วมาจากระบบความเชื่อ ความรู้สึกในร่างกายของเราที่ถูกสะสมมาตั้งแต่ในอดีต ถ้าคุณเชื่อเรื่องอดีตชาติก็คือมันสะสมมาตั้งแต่อดีตชาติเลยนะครับ เป็นอนุสัยนอนเนื่องมา ทำไมเราถึงชอบบ้านลักษณะแบบนี้ คนลักษณะแบบนี้ ผิวพรรณลักษณะแบบนี้ มันมี DNA ที่ถูกปลูกฝัง ถูกโปรแกรมมานะครับ ตั้งแต่วัยเด็ก ตั้งแต่อดีต ตั้งแต่อดีตชาติเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อเรื่องอดีตชาติ เอาแค่ในปัจจุบันก็ได้ครับ ช่วงตั้งแต่ 0 ถึง 7 ขวบ เป็นช่วงเวลาที่เด็กน้อยคนหนึ่งเขากำลังเปิดจิตใต้สำนึกแบบเต็มรูปแบบ สมองการคิดวิเคราะห์เนี่ยมันยังไม่ได้ใช้งานเต็มที่ เหตุการณ์ต่างๆที่คุณพ่อคุณแม่เคยทำ ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ล้วนแล้วแต่จะสร้างความเชื่อบางอย่างให้กับเด็กน้อยคนนี้ครับ ผมเคยมีความเชื่อว่าพ่อแม่ไม่ค่อยสนใจผม ทั้งๆที่เขาก็สนใจนะ แต่เด็กน้อยคนนั้นครับมีความเชื่อว่าตอนที่พ่อกำลังยุ่งวุ่นวายทำอาหารทำงานทำการอยู่ไม่มีเวลาให้กับฉันเลย เด็กน้อยคนนี้ก็สร้างความเชื่อบางอย่างขึ้นมาครับ เชื่อว่าฉันยังไม่เป็นที่รัก เชื่อว่าฉันยังดีไม่พอ วันหนึ่งที่แม่กำลังซื้อของขวัญให้กับพี่ชาย เด็กน้อยคนนี้ก็น้อยใจครับ เชื่อว่าแม่ไม่รัก เชื่อว่าแม่ไม่เห็นใจ ไม่เห็นสนใจฉันเลย เวลาที่เรามีความเชื่อลักษณะแบบนี้มากเข้ามากเข้ามากเข้า และเราไม่เคยเยียวยา และเราไม่เคยปลดล็อกความเชื่อเหล่านี้ออกจากจิตใต้สำนึกของตัวเอง มันก็จะทำให้ผมต้องพยายามวิ่งไล่ล่าหาความรัก เพราะผมรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยถูกรับรัก ตัวเองไม่ได้รับการยอมรับ เราก็จะวิ่งไล่ล่าไขว่คว้าใครสักคนหนึ่งที่พยายามเมินเฉย พยายามไม่สนใจ พยายามไม่ใยดี เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ในวัยเด็ก ที่เด็กน้อยคนหนึ่งพยายามจะงอแงเอาแต่ใจ พยายามจะเรียกร้องให้แม่สนใจให้พ่อสนใจ แต่พ่อแม่ก็เมินเฉย ฉันไม่ว่าง ฉันไม่มีเวลา ฉันกำลังทำงานอยู่ เด็กน้อยคนนี้ก็ยิ่งงอแงงอแงเอาแต่ใจ ความรู้สึกที่มันไม่ถูกรักในวัยเด็ก ก็เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ เวลาไปชอบใคร จิตใต้สำนึกก็จะดึงความรู้สึกต่างๆ ความเชื่อต่างๆ ที่คุณเคยมีในวัยเด็ก เอามาใช้ในความสัมพันธ์ ผมจึงกลายเป็นผู้ชายที่ไล่ล่าความรัก มีเงินเท่าไหร่จ่ายให้หมด มีเปย์เท่าไหร่เก็บเงินกงเงินเก็บจ่ายให้หมด เวลาในการทำงานไม่สนใจ เอาเวลาไปทุ่มไปเอาใจให้กับอีกฝ่ายหนึ่งให้กับคนที่เราชอบ เพราะเรากำลังต้องการความรัก เพราะเรากำลังต้องการเป็นที่ถูกรัก เป็นที่ยอมรับของคนที่เราให้ความสำคัญ มีเพื่อนคนหนึ่งมาขอโคชชิ่งกับผม คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยเป็นคนที่รักในการทำทานทำบุญนะครับ เข้าวัดเข้าวาอยู่เป็นประจำ ซึ่งพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็จะมีความเชื่อเนาะว่าการให้ทานเป็นสิ่งที่ดี การแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดี เด็กน้อยคนหนึ่งครับที่มาขอโคชชิ่งกับผม ก็มีความเชื่อนี้เช่นเดียวกัน ว่าถ้าเราไม่ได้ให้ ถ้าเราไม่ได้แบ่งปัน เขาจะรู้สึกไม่มีคุณค่า เขาจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่รักในสายตาของคุณพ่อคุณแม่ ดังนั้นเด็กน้อยคนนี้ครับ เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่หาเงินเก่งมากๆ ได้เป็น10 10 ล้านร้อยล้าน แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่เวลาเขาชอบใครสักคนหนึ่ง ด้วยความเชื่อที่เขาเคยเชื่อไว้ว่า ถ้าฉันจะได้รับความรักจากพ่อจากแม่นะ ฉันจะต้องให้ ฉันจะต้องจ่าย ฉันจะต้องเปย์ ฉันจะต้องช่วยเหลือเขาให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ คนคนนี้ก็เริ่มให้เงิน 1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้าน จนเขาหมดเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น วันที่ฝ่ายตรงข้ามเริ่มแสดงออกบางอย่าง เช่นการเมินเฉย การไม่ว่าง เพราะมัวแต่ทำงานอยู่ การที่พยายามจะเรียกร้องอะไรบางอย่างนะครับ หรือว่าอยากจะให้คนคนนี้ที่มาขอโคชชิ่งกับผมเนี่ย เขาต้องทำนั่นทำนี่ทำนู่นให้ ทั้งๆที่ลึกๆก็ไม่ได้อยากจะทำ แต่ต้องทำเพราะว่าระบบจิตใต้สำนึกเคยมีความเชื่อไว้ว่า เดี๋ยวฉันจะไม่ได้รับความรักนะ เดี๋ยวฉันจะไม่ได้รับความสนใจนะ ถ้าฉันไม่ให้เขา ถ้าฉันไม่ดูแลเขา นี่คือแพทเทิร์นของคนที่ชอบไล่ล่าขอความรักจากผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายครับ ผมเป็นคนแบบนั้นมาก่อน และเพื่อนๆหลายๆคนที่เรียนในคลาสก็เป็นเช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกไม่เป็นที่รักกับตัวเอง ยังรักตัวเองไม่ลง คุณก็จะกลายเป็นคนที่อยากได้รับการ validation หรือว่าการพิสูจน์ความรักจากคนอื่น คุณจะต้องพยายามมากขึ้น จ่ายมากขึ้น เปย์มากขึ้น ยิ่งคุณเปย์ ยิ่งคุณจ่าย ยิ่งคุณช่วยเหลืออีกคนหนึ่งมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งดึงดูดคนที่อยากได้ผลประโยชน์จากคุณมากเท่านั้น ยิ่งคุณพยายามเอาอกเอาใจอีกฝ่ายมากเท่าไหร่ อีกฝ่ายจะยิ่งรู้สึกว่าคุณไร้คุณค่ามากเท่านั้น คุณยิ่งกลายเป็นของตายมากขึ้นเท่านั้น มันดูเหมือนจะดีนะ ที่เราให้ ที่เราแบ่งปัน ที่เราช่วยเหลือคนอื่น แต่ถ้ามันมาจากพลังงานของคุณกำลังไล่ล่าขอความรักจากใครสักคนหนึ่ง กำลังพิสูจน์ความรักของใครสักคนหนึ่งอยู่ จิตใต้สำนึกครับ เขาจะสร้างตามความเชื่อที่คุณมีกับตัวเอง การให้ของคุณ จ่ายเยอะๆ ให้เยอะๆ เปย์เยอะๆ ยอมเยอะๆ ถ้ามันมาจากพลังงานของความกลัว คุณจ่ายเพราะความกลัว คุณให้เพราะความกลัว คุณทำดีเพราะความกลัว มันจะสร้างสถานการณ์ที่คุณกลัว ในจิตใจของคุณขึ้นมาจริง ถ้าคุณกลัวว่าเขาจะไม่รักคุณ คุณให้เท่าไหร่เขาจะเริ่มไม่รักคุณ ยิ่งคุณพยายามไล่ล่าหาความรัก พยายามจะจ่าย พยายามจะเปย์ เขาจะยิ่งถอยห่างจากคุณมากขึ้น เพราะพลังงานที่คุณส่งออกไปหาเขา มันคือพลังงานของความขาดแคลน ส่งไปส่งไป ฉันไม่มี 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 อีกฝ่ายจะสัมผัสได้ว่าคุณเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิงที่ไม่มีเสน่ห์ในสายตาของฝั่งตรงข้ามเลย คุณรู้ดีใช่ไหมครับว่ามันผิดหวังในความรักทุกครั้ง ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ประสบภัยแบบนี้เหมือนกับที่ทุกคนมาฟังในคลิปนี้นะครับ การที่จะเลิกไล่ล่าหาความรักได้ คุณจะต้องมีสติรู้เท่าทันก่อนว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ มันมาจากความกลัวและความเชื่ออะไรที่มันฝังอยู่ในระบบจิตใต้สำนึกของคุณ ถ้าคุณรู้เท่าทันแล้ว คุณจะมีอำนาจในการอยู่เหนือ pattern เก่าๆเหล่านั้น ความรู้สึกเก่าๆเหล่านั้น และมันจะทำให้คุณเริ่มเป็น creator ในการเป็นผู้สร้าง มีสติรู้เท่าทันและมาอยู่กับปัจจุบัน คุณจะ reprogram ตัวเองได้ใหม่ สร้างความเชื่อใหม่ๆว่าคุณสามารถเป็นที่รักได้นะ โดยที่ไม่ต้องให้หมดตัวก็ได้ คุณสามารถเจอความรักดีๆได้นะ เพราะเขาจะเคารพในแบบที่คุณเป็น คุณสามารถเป็นตัวเองและมีความสุขกับตัวเองได้นะ อะไรบางอย่างอยากให้ไม่ให้ก็สามารถทำได้นะ อีกฝ่ายก็พร้อมจะเข้าใจคุณได้ คุณสามารถถูกยอมรับได้นะ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณสามารถเป็นที่รักได้นะ โดยที่คุณอยู่เฉยๆก็มีคนรักได้ ถ้าคุณสร้างความเชื่อใหม่กับตัวเอง เปลี่ยนวิถีในการใช้ pattern เก่าๆ ให้เป็น pattern ใหม่ๆ ที่คุณอยากจะได้ ชีวิตที่คุณปรารถนา ความสัมพันธ์ที่คุณต้องการจริงๆ วันนั้นจะเป็นวันที่พลังงานของคุณเริ่มเปลี่ยน คนรอบข้างจะเริ่มสัมผัสได้ว่าคุณเปลี่ยนไปในทางที่มันดีขึ้น คุณสงบสุขกับตัวเอง คุณรักตัวเองเป็น คุณโอเคกับตัวเอง คุณ secure กับตัวเองมากขึ้น ผู้หญิงปฏิเสธ คุณก็ยังยิ้มได้ ผู้ชายกำลังจะเดินจากคุณไป คุณก็ไม่ดิ้นพล่านเหมือนเมื่อก่อน นี่คือวิถีของคนที่เยียวยาตัวเองเป็นครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆ ในการดึงดูดความรักดีๆ มันจะต้องเริ่มต้นจากคุณเยียวยาตัวเองจากโลกภายในก่อน เปลี่ยนระบบความเชื่อเก่าๆ ที่มันไม่ใช้แล้วออกไปจากจิตใต้สำนึกของคุณก่อน แล้วคุณจะเริ่มดึงดูดความสัมพันธ์ใหม่ๆ เหตุการณ์ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตมากขึ้นครับ นี่คือข้อดีของการมีสติรู้เท่าทันตัวเอง แล้วสร้างความเชื่อและรีโปรแกรมตัวเองในระดับจิตใต้สำนึกใหม่ครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเตือนสติให้กับเพื่อนๆในการสังเกตพฤติกรรมตัวเองนะ ว่าตอนนี้เรากำลังกลัวอะไรอยู่หรือเปล่า เรากำลังรู้สึกไม่เป็นที่รักอยู่หรือเปล่า รู้เท่าทันมันครับ แล้วก็พลิกตัวเองเป็นในเวอร์ชั่นใหม่ที่คุณต้องการจะเป็น และคุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักดีๆเข้ามาในชีวิตได้รวดเร็วมากขึ้น นี่คือวิธีการที่ผมใช้เยียวยาตัวเอง แล้วปรับตัวเองใหม่ วางตัวเองใหม่ วาง position ของตัวเองใหม่ หลังจากที่ผมได้เยียวยาแผลใจในอดีตของตัวเองเรียบร้อยแล้วครับ ผมกลับมา secure ปลอดภัยกับตัวเองมากขึ้น ผู้หญิงที่พยายามจะเมิน พยายามจะไม่สนใจ ผมเริ่มกลับมายืนหยัดมั่นคงกับตัวเองได้มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันผมสามารถแบ่งปัน sharing ความรักนะครับ ความหวังดีให้กับอีกฝ่าย โดยที่ไม่คาดหวังได้เยอะมากขึ้น มันกลายเป็นพลังงานบวก พลังงานสูง ในการที่จะดูแลคนรักสักคนหนึ่งครับ ยิ่งทำให้อีกฝ่ายรู้สึก happy แล้วมองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ ผลลัพธ์จะต่างกันมากๆ ถ้าคุณให้ด้วยความกลัว ให้เพราะรู้สึกแย่ ให้เพราะรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ให้เพราะอยากได้เขามาเป็นแฟน แต่ถ้าคุณให้ด้วยความรู้สึกอยากจะให้เขามีความสุข พลังงานมันจะเป็นคนละรูปแบบ อีกฝ่ายจะสัมผัสได้ว่าคุณเป็นของจริง คุณ secure กับตัวเอง คุณปลอดภัยกับตัวเอง คุณจะมีเสน่ห์มากๆ ในสายตาของเพศตรงข้ามครับ นี่คือกระบวนการที่ผมใช้กับตัวเอง และใช้กับเพื่อนๆ ในคลาสที่ชื่อว่า Golden Love Magnet นะครับ เพื่อนๆ หลายคนจะได้กระบวนการในการเยียวยาโลกภายใน ปรับพลังงานจากโลกภายในเข้าถึงพลังงานความรักจากโลกภายในของตัวเองได้ รู้เส้นทางในการแสดงออกความรักแบบเป็นตัวเองได้มากขึ้น ทำให้เขาหลงรักตัวเองมากขึ้น ชอบตัวเองในเวอร์ชันที่ตัวเองอยากจะเป็นมากขึ้น ยิ่งทำให้สร้างเสน่ห์ดึงดูดความรักดีๆเข้ามาอย่างรวดเร็วครับ ถ้าใครกำลังเห็นว่าปัญหาไล่ล่าหาความรัก มันเป็นปัญหาคาราคาซังเรื้อรังมานาน เจอกันในคลาส Golden Love Magnet นะครับ คลาสนี้ผมจะช่วยเพื่อนๆเยียวยาตัวเอง ปรับพลังงานจากโลกภายใน ได้ผม coaching ตลอด 1 ปีเต็มนะครับ ทุกๆเดือนเรามาเจอกัน ถามตอบได้ตลอดเวลา และคุณจะได้เรียนรู้เทคนิคมากมายครับในการดึงดูดความรักโดยที่คุณไม่ต้องไล่ล่า ไม่ต้องจำเทคนิค ไม่ต้องจำมุก จำวิธีการจีบทรงจีบสาวจีบผู้ชายให้วุ่นวายเลย เพียงแค่คุณรู้วิธีการบริหารพลังงานตัวเองเป็น มันจะทำให้คุณสามารถสร้างและเนรมิตอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการครับ ถ้าใครสนใจเจอกันในคลาสที่ชื่อว่า Golden Love Magnet นะครับ และเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ